มาครับมาได้เวลาแล้ว ปลาเผา
จั่งใดหนู
ย่างลูกชิ้น ย่างหน้ากากหมูครับหมูหมู พุ่นน่ะ
บ่ทันได้ได้
เข้าดาวได้มื้อนี้ วันที่สามสิบเอ็ด
อืม
อะไรนะ
กินหลังข้าวหลาม
สุกบ่ล่ะ
มันเริ่มที่เป็นข้าวหลามแล้ว
ตามปรับยักษ์ สุกอยู่ดอก
กินไม้ไผ่บ่ ถูกอยู่ตัว
บ่มันปานใด
ข้าวหลามปรับยักษ์
เออมันต้องแหมกว่านี้วะ มันต้องแหมกว่านี้วะ
มันฮ้อนอยู่บ่ มันซะฮ้อนติ
มาเข้าไปมาเข้าก่อนเข้าไป
มันต้องแหมกว่านี้วะ
สายเขาแล้ว
มาแล้ว
สายเขา
มาแล้ว
จับให้
โอ้
บ่แหมมันแหมเบิ่งตัวบ่พอเนาะ
ส่ำนั้นล่ะ
ไม่ให้นั่น
มันคือติดหนังแต่ว่าข้าวหลามมันต้องเอาไปแช่บ่
บรรยากาศ
แม่น
คืนวันที่สามสิบเอ็ดครับ
มันต้องมาก่อน
ก็มาแล้ว
ยามมื้อคืนมืดคือว่าล่ะวะ
เขาคิดจั่งใดเขาคือปอกออกมาแล้วมันแบบว่า
กล้องบ่ค่อยชัดปานใด
ไม่ไม่ยัง
จักไม้ไผ่หยังบุเพิ่นเอามาให้ มันต้องเป็นไม้ไผ่ข้าวหลามเฉพาะ แม่น เจียมันจั่งสิถอดออกกันได้
อย่าให้ปลาให้บ้านของหลาน อันอันไม่ไฟอย่างมาก จะบอกว่าไม่ไฟทางไฟเด้อ
ไม้ไผ่ธรรมดา
มึงมีเกียร์
ไม้ไผ่ บ่ฮู้ไม้ไผ่หยังเพิ่นเอามาให้ ง่ายที่ว่าอยู่เพชรบูรณ์ พ่อก็ยกออกจากเสียแม่
ทางพุ่นกินหมูกระทะทางพุ่น
มันมีดินเด้
หมูกระทะครับผม
เดี๋ยวก็ยะใส่
เข้าดาว
ไฟไม่สร้างเหรอ
บรรยากาศบ้านนอกเรา
แต่บางยาวข้านี่ได้ขอมันสิ
สุดยอด
เออไม่สร้างไม่เปาะไม่
ผมตัดออกบักหลายเลยนะ
โอ้เป็นโอ้
กล้องก็บ่ค่อยชัดปานใด
ถ้าเป็นไม่เปาะมันเป็นแบบนี้นะไม่สร้างเลย ไม่เชื่อเลยไม่สร้าง
ตัวไม่ดิน
ว่าถ้าเป็นไม่เปาะเขาขอลามมัน มันไม่เชื่อเลย
ตัวมันมีดิน
ตีกออกปุ๊บนี่ มันติดนั่นเลย มาขอขลามไปตัดไอ้ในไข่อยู่นี่
โอ้
ที่บ้าน
โอ้แตกซุมือเว้ย
กินจักเสือ
เออแตกซุมือบ่จักได้บ่ได้
แลนพวกเด้อ มันขึ้นผู้ใดเว้าเรื่องหนูวะ
คือว่าเขามีในตู้เย็นคือว่าเห็นว่าอยู่
เออแล้วบอกว่าเลี้ยงหนูมีหนูมีหนูนี่ล่ะ เดี๋ยวมาขัวเลย
ตรงเรียก
แต่ว่าต้องซื้อ
แล้วว่าแล้วไปยิ่งมากแช่ตู้เย็นไว้
กินน้ำ
จำบ่ได้
มึง
ข้าวหลามครับข้าวหลามปับยักษ์
อยู่เนี่ยเอาว่าอยู่บ่ มาชิม
คือสิบ่ติดเกีย
มันมีเกียร์
อู้ มันส่งเบาเล่นรั่วเลยเนาะ
เอาบ่รู้เลยมัน บ่อะไรกันหรอก
ส่งเบาเล่นรั่ว